ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยาย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเนาะแอ้แงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายสินก็สิพามาเก็บนอคาเนาะค่ะเนาะเก็บนอคาเก็บดอกกระเจียว เก็บปัสสุยางสุแนวที่อยู่สวนอ้อยเนาะแอ้แงะมื้อนี้ แล้วพอวัดเราก็มาคือกันเราว่าไปเก็บดอกกระเจียวทั้งนั้นในนอคาก็หลายหลายว่าซั่น เอาไปอัน ลวกกับป่นอึ่งในหมื้อแลงพะนะเราว่าเนาะ โอ้หลายอีหลีพี่น้องมันถือฝนใหม่เนาะ มันถือฝนใหม่เนาะต้นไม้ต้นไรก็เขียวอื้อตื้อไปเบิดพวกเต็มไปเบิด มะขามเทศพอวัดเรา พูนสิพาไปเบิ่ง พายางไปเบิ่งพอวัดเราไป
สองดอกงามงามมาถ่ายของ ไปย่างไป
พูน สวนมะขามเทศแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือฝนเป็นตะออนซ่อนหลายขันแมงบ่จอนั่น ทั้งไตเรา กระจักดอกกระเจียวไว้เนาะพี่น้องเนาะ แตกพุ่มแตกแหนงขึ้นมันถือฝนเนาะ มันถือฝนแล้วมันก็งาม อุ้ม ลุ่มสุ่มซื่นซะกันไปเบิด หุ่น หุ่นโอ้ยเป็นยังได้ทางนี้เกิดบ่ดอกกระเจียวพอวัด
อ่ะเกิดดีอยู่เด้อล่ะ กำลังดกหญ้าออกให้อยู่
พวกเปิดดกหญ้าออกให้ว่าซั่นอันนี้มันอยู่ใต้ป่าบักขามเทศเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ซุ่มนี่ซุ่มเราเก็บก่อนก็อยู่ทางพูน
นี่มือนี่วัด
โอ้ ยมาเบิ่งยุมนี่บัดนี้
มือนี่วัดนี่เก็บหลายอยู่
บัดนี้ว่าท่านได้เก็บพอนั้นแล้วว่าป๊าดยุมนี่แม่พอวัดบ่แม่น อื้อดอกคือดกคักแท้หม่องนี่ พ่อแม่กัน
จุ่มเดียวละ
ป๊าด
จุ่มเดียวกับพ่อลวกแล้วมื้อเนี่ย
อ่ะ เก็บเก็บเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเรามาเก็บซุมื้อ
เก็บจุ่มมือ
เป็นจังไดทางนั้นเกิดบ่เนาะทางนั้น
อย่างนี้อยู่เดี๋ยว
โอ้กว่าเราดกหญ้าให้มันเนาะพี่น้องเนาะ
ลกหญ้าออกให้
เรามาดกหญ้าให้มัน ป๊าดมันก็มันก็เกิดเรื่อยๆหุ้มเรื่อยๆมันเนาะ โอ้ย
มันเอาสองดอกนี่
เกิดเรื่อยๆเนาะพี่น้องมันเกิดมาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเราไม่เก็บอู้
ตาม ตามมาดู
ถ้า ตามไปดูมันนะแล้วว่ะ โอ้โป้งคักเนาะ หญ้าก็หลายคัก หญ้าก็งาม มะขามแปรบักขามเทศบ้านเฮานี่ก็งาม มัดสุยางเล่าขวนเกษตรอ้อยเหาะไอ้แงแล้ว <laughs> โพดหายโพดพ่อ
นี่กระเจียวยังว่าคนละอื่นกระเจียวแดง
นี่ก็เจียวแดง
นี่กระเจียวแดง
ว่าเป็นระเบียบอีหยังดอกพี่น้องหญ้าหลายหลายยายสินมาท่านได้มาเอาเนาะโอ้
เดี๋ยวน้ำมัน
ยเพีย มันก็สิเกิด ไปเรื่อยๆเนาะ เกิดไปน้ำเดิน ไห้แล้วนี่ล่ะ เพีย สีแดง สีแดงเราเก็บไปแล้วเมื่อเช้านี่เราเก็บสีแดงไปแล้ว
สีแดงเก็บไปแล้วเนี่ย เนี่ยป้านี่ป้าแดงเนี่ยเนี่ย
อันนี้ป้าแดง โอ้น้ำที่ได้มาหอดพี่เนาะนี่เนาะ
ปล่อยไว้ผมโซ่ นี่ป้าแดงเนี่ยเนี่ยดอกมัน
โอ
ดอก้แดง
อันนี้เป็นป้าสีแดงป้าสีแดงส่งส่งแปลนแน่เนาะพี่น้องเนาะ
เยี่ยมเนี่ย
ว่าเรายางไปหมองใดแปลนเราพาไปเบิ้ง
ป้าแดง
<laughs> หมองใดหกเราบ่พาไปดอกพี่น้องเราว่า <laughs> ทางนี้เป็นสีขาวเนาะเนาะทางนี้เป็นสีขาว
เขาจะตั้งอย่างนั้น
สีขาวนี่ก็จะออกเรื่อยๆแต่ว่าหกจ้างขนาด
หกเหลืองมันไม่ตายเลย
อุ้ยข่อยตกน้ำ
ตุ่มน้ำหยาน้ำข้าไปละ
โอ้ มืดป่ามั่วดินพี่น้องเจ้าว่าดอกกระเจียวเจ้าว่าผักอีโลก เจ้าว่า
อันนี้ปล่อยน้ำลงมาใส่ไว้แล้ว
อีหยังเล่า โอ้
อันนี้ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงมาแล้ว
ก็
ให้มันแห้งหลาย
แห้งแล้วปล่อยน้ำแล้วคนนั้นนะวะ
มันแห้ง
เด้อสิว่าตั้งสี่กับแม่น จักอีหยังแน่เนาะ <laughs> มันหกเนาะพี่น้องแล้วยากแล้วบ่ได้ ก็ได้ขึ้นมาเสียหญ้า
ยากหลายแน่ต้องปลูกมัน
ปลูกพงปลูกมันแล้วหุ่น มาบัดนี้มืดฟ้ามัวหมอก จักกันได้เป็นได แกก็ว่าอีหยังเราเป็นอีหยัง
นี่มัน
หญ้าเต็มเลย
นี่มันต้นอนุรักษ์ของลูกสาวเนี่ย ต้นมาเตี้ย
กกกิกใหญ่เพิ่น กกกิกบักใหญ่บักเขือแล้ว ว่า
ต้นไม้ไง
ต้นไม้ใหญ่แล้วว่า
ลูกสาวบ่ให้ปั๊มบ่ให้
บ่ให้ปั๊มบ่ให้ตัดบ่ให้ห้านบ่ให้
ตัด
ต่อยพะนะแล้วว่า
มีอนุรักษ์ไว้ ต้นสองต้นไปนี่ละกับปุกบก
อนุรักษ์ไว้พะนะแล้วว่า
สองสามต้นปุกไง
ต้นบักใหญ่แล้วนี่แหละมีเท่านี้แหละสมบัติ
ปุกใจกบปุกบกไงด้วย
สมบัติเรา มีต้นไม้สามสี่กกอยู่เกษตรอ้อยเนาะแอ้แงะเนาะพี่น้องเนาะ มาทางนี้ก็สิเป็นบักทั่วดินแล้วบักทั่วดินสูงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวกระท่อนคือเป็นจั่งซี้เนาะบัดนี้นะบ่ได้หดจักเที่ยติบัดทางนี้ก็สิเป็นบักถั่วดินเลามันของก็เกิดเลาของก็ปลูกเนาะพี่น้องมันก็ปลูกกำลังงามอืมพงปลูกพงบ่ได้ปลูกหกเอเล่ใส่กันไปเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาจักเที่ยนะพี่น้องเนาะถึกฝนมันของก็คืนคันฝนมาแห้งหลายก็ตายบ่มีแนวพอดีจักแนวไปกินผ้ายางมาเรื่อยๆนะคะนี่ก็เป็นต้นบักทันต้นบักพุทราโอ้กำลังเป็นหน่วยนะพี่น้องเนาะบักนาวแล้วแต่ว่าหญ้าหายหลายพี่น้องมันยากเนาะมันก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดนี่เป็นผักหวานปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะผักหวานผักหวานตอนมาปลูกสามสี่ต้นเอามื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเนาะแอ้แง่ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะเกษตรทั่วทีปทั่วแดนเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวยายสินสิพามาพ้อเกษตรอ้อยเนาะแอ้แงะไหมมื้อนี้พามาชมซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะชมความหก <laughs> บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะหกแนวกินแนวอยู่โอ้ผักกระเจียวมาทางนี้เราไม่เก็บจักเทียนะพี่น้องดอกกระเจียวแล้วไงเราเก็บแต่ทางนั้นไงเราเก็บแต่ทางมันเปลี่ยนนะทางมันบ่เปลี่ยนมันก็เน่าเบิดเนาะนี่แม่เนาะมันก็เฒ่าเบิดไว้ซ้ำนี่ก็นะค่ะเนาะมื้อหน้ายายสินสิพาพบใหม่ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ